อ่ะลัคนาราศีมีน
ต่อไปลัคนาราศีมีน
นะครับเหลือนิดเดียวแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเหลือสามราศีสี่ราศีเสร็จแล้ว ลัคนาราศีมีนก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นราศีอะไร ดวงสุดท้ายดวงเมืองกับดวงโลก ไม่เกิดเป็นคนอีกแล้ว ดาวราศีเกิดวันวันไม่ทำอะไรอยู่ในอะไรเนี่ยอยู่ในเรือนการเงินพ้นพิษแล้ว พ้นพิษแล้ว กำลังโคจรอยู่ในเลิกอะไรเศรษฐี วันที่เจ็ดเอ็ดวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมไปดาวพระรหัสนี่ดาวราศีเกิดเกิดอะไรมาเล็งเรือนเกิด ทำให้เจ้าตาเนี่ยอยู่ในภพอะไรภพปุตตะอยู่ใน ภพของอธิบดีกระทงชัยหมายถึงว่าเจ้าชะตาเนี่ย ต้องพึ่งผู้อื่นเขา ปะแปลว่าอ่อน ต้องพึ่งผู้อื่นเขา ถ้าอ่อนเนี่ยไม่พึ่งก็ตายอย่างเขียด ต้องพึ่งผู้อื่นเขา โดยเฉพาะผู้ครองผู้ส่วนนี่ พึ่งแล้วจะเกิดผลดีกับเจ้าชะตานะครับอันนี้ นี่ ลัคนาราศีมีนแต่ตัวเองเนี่ยอยู่ในเรื่องเศรษฐีก็มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทอง ได้หลักทรัพย์อะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองตัวนี้ เดือนกรกฎาคมนี้น่าจะได้อยู่ การเงินเป็นไงครับ การเงินอยู่ในภพอริ เล็งกับพระเสาร์ แสดงว่าการเงินเนี่ยมีปัญหา คนเกิดลัคนาราศีมีนตัวนี้ไม่น่าคบหาเพราะอะไรเพราะมีปัญหาเรื่องการเงินเดี๋ยวคุณจะไปคบกับเขานะเดี๋ยวเขาจะยืมเงินคุณนะนี่เขามีปัญหาทางการเงินมีค่าใช้จ่ายมาก โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ยวันที่ยี่สิบห้าไปแล้วนี่กรกฎาคมแล้วดีดาพุธยกเข้านี่เกิดปัญหาเกิดอุปสรรคเกิดปากเสียงเรื่องเกี่ยวกับการเงินกับใครกับคู่ครองกับคนรักเกิดปากเสียงเถียงเถียงกันเรื่องเกี่ยวกับการเงินกับ เรื่องเรื่องเงินเรื่องทองกันทัศนคติไม่ตรงกันเกิดปากเสียงวิวาทะเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทอง เพราะฉะนั้นนี่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเงิน วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมมีจันทร์ดับอยู่ในภพปุตตะ เป็นวันที่ไม่สมควรทำลูก
ไม่ควรเสี่ยง
ฮะไม่ควรเสี่ยงไม่ควรทำลูกไม่ควร ไม่สมควรอยู่เฉยๆนะครับ นี่วันที่เท่าไหร่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี่มีจันทร์ดับอยู่ เป็นช่วงที่ไม่ควรเสี่ยง วันที่เท่าไหร่ วันที่สาม
สามกรกฎาคม
สามพฤษภาคม
กรกฎาคม
สามกรกฎาคมมีจันทร์เพ็ญ ที่ได้พบอะไรการงานเพราะนั้นเจ้าชะตาในเรื่องเกี่ยวกับการงานเนี่ยดี ได้อะไรได้ลิขสิทธิ์ ได้อะไรได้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  ได้เรื่องงานเนี่ยถูกถูกอกถูกใจสมหวัง
ได้เงินอาจารย์
อ่า เราก็พิมพ์เลยว่าเรื่องงานสมหวังนะครับ นะครับเรื่องงานสมหวังนะครับ นี่ สมสมหวังนะครับเรื่องงาน
แต่มีความขัดแย้ง
เออ แล้วก็เรื่องเรื่องการเงินเกิดปากเสียง มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องเงินเกิดปากเสียง นี่ มีปากเสียงเรื่องเกี่ยวเงินทองเรื่องงานเรื่องงาน งานดี งานดีได้ลิขสิทธิ์ การเงินแล้วการงานแล้ว เรื่องคู่คู่อย่างที่บอกไงคู่เกิดปากเสียงอย่างที่บอกมาแล้ว คู่เนี่ยเกิดปากเสียงมาจากเรื่องงาน นะครับ การไอ้เรื่องงานกับเรื่องเงินเกิดปากเสียงเรื่องคู่อย่างนั้นละกันเงินกับงานเกิดปากเสียงเรื่องคู่มีปัญหาเรื่องเรื่องเงินกับงานเรื่องคู่
ตอนแรกมันดีตอนต้นเดือนมันดี
อ่า อ่า
พอกลางเดือนปุ๊บมีปัญหาอีก
อ่า
ครับ
กลางเดือนก็ได้ปลายเดือนก็พิมพ์งี้ก็ได้
ปลายเดือนไปถึงปลายเดือนเลย
เออไปไปไปเดือนไปเรื่องเรื่องงานเรื่องเงินมีปัญหามีปากเสียง
จันทร์ดับก่อนแล้วก็ไปปลายเดือน
นี่ อย่างนี้ก็ได้ อ่ะจบไหมจบ
จบแล้วครับ